สวัสดีเพื่อนฉันรู้ว่าฉันเป็นแค่คนแก่ ฉันเล่าเรื่องแต่โปรดชอบ และสมัครสมาชิกก่อนที่เราจะเริ่มกันเถอะ สนุกกับวันนี้ ประวัติศาสตร์ก่อนที่จะเข้าสู่วันนี้ เรื่องราวที่ฉันต้องการบอกข้อจำกัดความรับผิดชอบ เนื้อหาที่นำเสนอในวิดีโอเป็นเพียงเนื้อหาเท่านั้น เพื่อความบันเทิงเท่านั้น ทฤษฎีและเรื่องราวที่กล่าวถึงในเรื่องนี้ วิดีโอเป็นการคาดเดาและไม่ได้เป็นเช่นนั้น โดยมีหลักฐานหรือหลักฐานสนับสนุนใดๆ ดุลยพินิจของผู้ชม ณ บ้านเด็กกำพร้าแห่งหนึ่งในชนบทเด็กสาวชื่อ มาลิน ถูกเพื่อนร่วมบ้านกลั่นแกล้งอย่างไม่หยุดหย่อนเธอรู้สึกโดดเดี่ยวและปรารถนาที่จะหลบหนีไปจากความทุกข์นี้จนกระทั่งวันหนึ่งเธอตัดสินใจหนีเข้าไปในป่าใหญ่ที่นั่นเธอได้พบกับสิ่งมหัศจรรย์ที่เปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล ณ บ้านเด็กกำพร้าแห่งหนึ่งในชนบทเด็กหญิงชื่อ แก้ว อาศัยอยู่กับเด็กคนอื่นๆที่ถูกทอดทิ้งจากสังคมบ้านหลังนี้แม้จะให้ที่พักพิงและอาหารประทังชีวิตแต่บรรยากาศกลับไม่ได้อบอุ่นเหมือนที่ควรจะเป็น แก้วเป็นเด็กที่เงียบขรึมและชอบเก็บตัวเธอชอบใช้เวลาว่างนั่งมองท้องฟ้าผ่านหน้าต่างเล็กๆในห้องนอนของเธอความเงียบสงบเป็นสิ่งเดียวที่เธอพึ่งพิงได้แต่ในขณะเดียวกันก็กลายเป็นจุดอ่อนที่ทำให้เพื่อนๆใช้เป็นเป้าหมายในการกลั่นแกล้ง ทุกเช้าเมื่อแก้วเดินไปที่โรงอาหารเธอมักจะเจอกับคำพูดเยาะเย้ยจากกลุ่มเด็กที่แข็งแรงกว่า ดูสิแก้วคงฝันว่าได้กลับไปมีครอบครัวอีกละสิเด็กชายคนหนึ่งหัวเราะอย่างเย้ยหยัน เธอไม่มีใครต้องการหรอกแก้วเด็กไม่มีใครรักแบบเธอไม่ควรฝันอะไรแบบนั้นเลยอีกคนเสริม คำพูดเหล่านั้นทิ่มแทงจิตใจแก้วจนเธอไม่สามารถตอบโต้ได้บางครั้งพวกเขาก็เอาของเล่นหรือสิ่งของส่วนตัวของเธอไปซ่อนบางครั้งถึงขั้นผลักเธอล้มลงกลางสนามทุกครั้งที่เกิดเหตุการณ์เช่นนี้เธอได้แต่ก้มหน้ากลับไปที่ห้องของเธอเฝ้ากลั้นน้ำตาไม่ให้ไหลออกมา แม่บ้านผู้ดูแลแม้จะพยายามทำหน้าที่แต่ก็ไม่ได้ใส่ใจแก้วเป็นพิเศษเพราะเด็กคนอื่นๆมักจะทำตัวดีต่อหน้าเธอแต่ลับหลังก็ยังคงกลั่นแกล้งแก้วอย่างต่อเนื่อง คืนหนึ่งหลังจากวันที่หนักหนาแก้วนั่งอยู่ข้างหน้าต่างเฝ้ามองดวงจันทร์ที่ส่องสว่างในท้องฟ้าเธอเริ่มคิดถึงชีวิตที่แตกต่างออกไปชีวิตที่เธอไม่ต้องทนทุกข์กับการถูกกลั่นแกล้งและหัวใจของเธอเริ่มเรียกร้องหาการหลบหนี แก้วถอนหายใจลึกๆเธอรู้ว่าการจะออกจากที่นี่ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เธอไม่สามารถทนอยู่อย่างนี้ได้อีกต่อไปแล้วความคิดนั้นก็เริ่มฝังลึกในใจของเธอ คืนนั้นความเงียบปกคลุมไปทั่วบ้านเด็กกำพร้าเสียงลมพัดเบาๆผ่านหน้าต่างที่เปิดแง้มอยู่ในห้องนอนของแก้วเธอนั่งอยู่บนเตียงไม้เก่าที่ยกเยกทุกสิ่งรอบตัวเงียบสงัดจนเธอได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้นแรง แก้วรู้ดีว่าถ้าเธอยังอยู่ที่นี่ต่อไปชีวิตของเธอจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงการถูกกลั่นแกล้งการอยู่อย่างโดดเดี่ยวไม่มีใครสนใจไม่มีใครรักเป็นสิ่งที่เธอไม่อาจทนไหวอีกต่อไป แต่ในขณะเดียวกันเธอก็กลัวที่จะก้าวออกไปในโลกที่เธอไม่เคยรู้จัก เธอมองออกไปนอกหน้าต่างเห็นเพียงแสงจันทร์ที่สาดส่องลงมายังลานหน้าบ้านแม้มันจะเป็นคืนที่มืดมิดแต่แสงจันทร์นั้นกลับให้ความหวังกับเธอเล็กน้อย ฉันจะไปจากที่นี่เธอพูดกับตัวเองเสียงเบาแต่คำพูดนั้นเปี่ยมไปด้วยความมุ่งมั่น เธอเก็บของไม่กี่ชิ้นที่มีอยู่ในกระเป๋าใบเล็กเสื้อผ้าตัวเดียวที่สะอาดที่สุดหนังสือเล่มโปรดที่เธออ่านเวลารู้สึกเหงาและขนมปังแห้งที่เธอเก็บไว้จากมื้อเย็นเธอไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนหรือจะไปเจออะไรแต่เธอรู้ว่าเธอจะไม่กลับมาที่นี่อีก เธอค่อยๆเดินไปที่ประตูห้องนอนเปิดออกอย่างระมัดระวังเธอหยุดหายใจชั่วขณะเพื่อฟังว่ามีใครตื่นอยู่หรือไม่ เมื่อแน่ใจว่าไม่มีใครเธอก็เดินย่องไปตามทางเดินที่มืดสลัวข้ามผ่านห้องของแม่บ้านและเด็กคนอื่นๆอย่างเบามือที่สุดหัวใจของเธอเต้นเร็วขึ้นเรื่อยๆทุกย่างก้าว เมื่อมาถึงประตูหน้าแก้วหยุดอยู่ครู่หนึ่งเธอหันกลับมามองบ้านที่เธออยู่มาตลอดหลายปีแม้จะมีความทรงจำที่เจ็บปวดแต่เธอก็รู้สึกถึงน้ำหนักบางอย่างที่ถูกยกออกจากหัวใจ เธอผลักประตูออกช้าๆลมเย็นกลางคืนพัดเข้ามาปะทะใบหน้าเธอก้าวออกไปยืนกลางลานท้องฟ้ายามราตรีเต็มไปด้วยดวงดาวมันดูสวยงามและไร้ขอบเขตเหมือนกำลังเชื้อเชิญเธอให้เดินหน้าต่อ แก้วสูดลมหายใจลึกครั้งหนึ่งก่อนจะเริ่มก้าวเดินไปข้างหน้าปล่อยให้บ้านเด็กกำพร้าค่อยๆเลือนหายไปในความมืดด้านหลัง แก้วก้าวออกจากบ้านเด็กพร้าไปสู่เส้นทางที่เธอไม่เคยรู้จักมาก่อนความมืดของคืนเดือนมืดล้อมรอบตัวเธอมีเพียงแสงจันทร์บางๆที่ลอดผ่านก้อนเมฆช่วยนำทางแม้หัวใจจะเต็มไปด้วยความกลัวแต่ความมุ่งมั่นที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ทำให้เธอก้าวเดินต่อไป เธอเดินเท้าเปล่าผ่านทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ความเย็นของดินและเสียงจิ้งหรีดร้องประสานกันในความมืดช่วยเติมเต็มความโดดเดี่ยวของเธอเสียงลมพัดใบไม้แห้งดังเสียดสีกันทำให้เธอสะดุ้งอยู่เป็นระยะแต่เธอก็ยังเดินต่อโดยไม่หยุด หลังจากเดินมาไกลจนเหนื่อยล้าแก้วพบว่าตัวเองมายืนอยู่หน้าป่าลึกที่เต็มไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่ใบไม้หนาที่ปกคลุมจนแทบไม่เห็นแสงจันทร์ เธอมองเข้าไปในความมืดของป่าความเงียบงันทำให้ป่านี้ดูน่ากลัวเหมือนมันกำลังเฝ้ามองเธออยู่ ฉันจะไม่กลับไปอีกแล้วแก้วพูดกับตัวเองเบาๆ เธอก้าวเข้าสู่ป่าอย่างระมัดระวังทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความหวาดระแวงเสียงใบไม้แห้งแตกดังกรอบแกรบใต้ฝ่าเท้าของเธอทำให้เธอชะงักในบางครั้งเสียงนกกลางคืนและสัตว์เล็กๆที่เคลื่อนไหวในความมืดยิ่งทำให้บรรยากาศดูน่ากลัวขึ้น เมื่อเดินลึกเข้าไปในป่าอากาศเริ่มเย็นลงจนแก้วต้องกอดตัวเองเพื่อคลายความหนาวความเหนื่อยล้าทำให้เธอเริ่มชาลงแต่เธอไม่กล้าหยุดพักเธอกลัวว่าใครบางคนจากบ้านเด็กกำพร้าจะตามมาเจอ ระหว่างที่เธอเดินเธอสะดุดเข้ากับรากไม้ใหญ่ที่โผล่ออกมาจากดินเธอล้มลงพร้อมกับกระเป๋าใบเล็กที่เธอถือหลุดจากมือแก้วนั่งนิ่งอยู่ครู่หนึ่งก้มหน้าหอบหายใจด้วยความเหนื่อยแต่เมื่อเงยหน้าขึ้นเธอก็เห็นแสงบางอย่างเล็กๆส่องสว่างอยู่ลึกเข้าไปในป่า มันไม่ใช่แสงจันทร์หรือแสงจากไฟเธอไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรแต่แสงนั้นดูอบอุ่นและเชื้อเชิญราวกับมันกำลังเรียกเธอ แก้วลุกขึ้นปัดเศษดินออกจากตัว เธอหยิบกระเป๋าขึ้นแล้วเดินตามแสงนั้นไปแม้จะไม่รู้ว่ามันจะพาเธอไปเจออะไรแต่เธอเชื่อว่ามันอาจเป็นสัญญาณแห่งความหวังเล็กๆที่เธอเฝ้ารอมาตลอดชีวิต แก้วเดินลึกเข้าไปในป่าเรื่อยๆโดยที่แสงประหลาดนั้นยังคงส่องนำทางอยู่เบื้องหน้าแต่เมื่อเธอเดินเข้าใกล้แสงนั้นกลับเลือนหายไปในความมืดราวกับมันกำลังเล่นซ่อนหาเธอหยุดเดินหอบหายใจพยายามตั้งสติ เสียงใบไม้แห้งใต้ฝ่าเท้าของบางสิ่งดังขึ้นจากด้านหลังแก้วหันกลับไปมองด้วยความตกใจแต่สิ่งที่ปรากฏตรงหน้ากลับทำให้เธอชะงัก มันคือหมาป่าตัวใหญ่ขนสีเทาดำแววใต้แสงจันทร์ดวงตาของมันเป็นประกายสีเหลืองทองราวกับแสงดาวแม้ว่ารูปร่างของมันจะดูน่ากลัวแต่ดวงตาคู่นั้นกลับไม่ได้แสดงความดุร้าย แก้วก้าวถอยหลังอย่างระมัดระวังแต่ยังไม่ทันที่เธอจะหันหลังวิ่งเสียงทุ้มนุ่มก็ดังขึ้น เจ้าเป็นใครกันหมาป่าพูดขึ้น แก้วเบิกตากว้างด้วยความตกใจจนแทบลืมหายใจนี่มันไม่ใช่เรื่องจริงเธอคิดในใจหมาป่าพูดได้ เจ้าพูดได้งั้นเหรอ เธอถามกลับเสียงของเธอสั่นเครือ หมาป่าหัวเราะเบาๆเสียงหัวเราะนั้นเหมือนเสียงลมพัดผ่านใบไม้ แน่นอนว่าข้าพูดได้ข้าก็แค่ไม่พูดกับใครที่ข้าไม่สนใจแต่เจ้าน่าดูเหมือนต้องการความช่วยเหลือข้าพูดถูกไหม แก้วไม่ตอบแต่ความเงียบของเธอกลับทำให้หมาป่าพูดต่อ เจ้าไม่ต้องกลัวข้าไม่ได้จะทำร้ายเจ้าข้ารู้ว่าเจ้าไม่ได้มาจากที่นี่เจ้ากำลังหลงทางใช่ไหม แก้วมองหน้าหมาป่าดวงตาสีทองของมันเหมือนกำลังค้นลึกเข้าไปในจิตใจของเธอเธอพยักหน้าเบาๆถ้าอย่างนั้นข้าจะช่วยเจ้าหมาป่าพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ทำไมเจ้าถึงอยากช่วยฉันแก้วถามเธอยังคงไม่แน่ใจว่าควรจะไว้ใจมันหรือไม่ เพราะข้าเห็นบางอย่างในตัวเจ้าบางอย่างที่พิเศษหมาป่าตอบก่อนจะหันตัวและเริ่มเดินไปข้างหน้าตามข้ามาเจ้าอาจจะได้เจอสิ่งที่เจ้ากำลังตามหา แก้วลังเลอยู่ครู่หนึ่งแต่สุดท้ายเธอก็ตัดสินใจก้าวเดินตามหลังหมาป่าเธอไม่รู้ว่ามันจะพาเธอไปที่ไหนหรือมันกำลังคิดอะไรอยู่แต่ในใจเธอมีบางสิ่งที่บอกว่าเธอควรเชื่อใจมัน เธอเดินตามหมาป่าไปในความมืดความรู้สึกหวาดกลัวเริ่มจางหายแทนที่ด้วยความสงสัยมันจะพาเธอไปพบอะไร แก้วเดินตามหมาป่าไปในความมืดของป่าลึกเส้นทางที่มันนำไปดูเหมือนไม่มีจุดสิ้นสุดต้นไม้สูงใหญ่เรียงรายหนาทึบจนแทบไม่มีแสงจันทร์ลอดผ่านอากาศรอบตัวเริ่มเปลี่ยนไปจากความเย็นยะเยือกเป็นความอบอุ่นแปลกประหลาดที่ทำให้เธอรู้สึกสบายใจ อีกไม่นานเจ้าจะได้เห็นสิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อนหมาป่าพูดขึ้นโดยไม่หันกลับมาดวงตาของมันเป็นประกายสะท้อนในความมืด แก้วไม่ตอบแต่ในใจเธอเต็มไปด้วยคำถามมากมายเธออยากรู้ว่าหมาป่ากำลังพาเธอไปที่ไหนและเหตุใดมันถึงได้ช่วยเธอ เมื่อเดินลึกเข้าไปอีกไม่กี่นาทีเสียงแปลกๆเริ่มดังขึ้นรอบตัวเสียงเหมือนน้ำไหลเสียงหัวเราะของเด็กๆและเสียงเพลงเบาๆที่ลอยมาพร้อมกับลมมันทำให้แก้วรู้สึกเหมือนเธอกำลังเข้าใกล้สถานที่ที่ไม่ธรรมดา ไม่นานนักหมาป่าก็หยุดเดินตรงหน้ากำแพงต้นไม้สูงใหญ่ที่ดูเหมือนไม่มีทางผ่านมันหันกลับมามองแก้วก่อนจะพูดว่า เจ้าเตรียมตัวไว้ให้ดีสิ่งที่อยู่หลังนี้คือโลกที่เจ้าไม่เคยพบมาก่อน พูดจบหมาป่าเดินเข้าไปใกล้กำแพงต้นไม้แล้วเป่าลมออกจากปากเสียงลมที่หมุนวนก้องดังไปทั่วทันใดนั้นกำแพงต้นไม้ก็แยกออกเป็นช่องทางเล็กๆพอให้คนเดินผ่านได้ แก้วยืนมองด้วยความตกตะลึงแต่เธอก็เดินตามหมาป่าเข้าไป ทันทีที่เธอก้าวเข้าไปด้านในแสงสว่างอันอบอุ่นก็แผ่กระจายรอบตัวเธอ เธอเห็นหมู่บ้านเล็กๆที่เต็มไปด้วยบ้านไม้ที่ดูเหมือนสร้างขึ้นจากต้นไม้เองรอบๆมีแสงสีทองส่องสว่างจากโคมไฟที่แขวนอยู่ตามทางเดิน ผู้คนในหมู่บ้านนี้ดูไม่เหมือนคนทั่วไปพวกเขามีหูเหมือนกระต่ายบางคนมีปีกเหมือนผีเสื้อพวกเขาหัวเราะและทักทายกันด้วยรอยยิ้มที่อบอุ่นเสียงเพลงที่แก้วได้ยินก่อนหน้านี้มาจากชายคนหนึ่งที่เล่นพิณใต้ต้นไม้ใหญ่ นี่คือที่ที่เจ้าอาจจะหาคำตอบได้หมาป่าพูดขณะเดินนำหน้าไป แก้วมองรอบตัวด้วยความทึ่งทุกอย่างดูเหมือนหลุดออกมาจากเทพนิยายเธออดไม่ได้ที่จะสงสัยว่าที่นี่คือที่ใดและทำไมเธอถึงถูกพามาที่นี่ แก้วเดินตามหมาป่าเข้าไปในหมู่บ้านทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความรู้สึกประหลาดใจและสงสัยเธอมองไปรอบๆเห็นผู้คนในหมู่บ้านกำลังทำกิจกรรมต่างๆด้วยความสุขบ้างก็ปลูกต้นไม้บ้างก็เล่นดนตรีบ้างกำลังเล่าเรื่องราวให้เด็กๆฟังทุกสิ่งรอบตัวดูสงบและมีชีวิตชีวา หมาป่าพาแก้วมาหยุดที่ลานกว้างซึ่งมีต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งตั้งอยู่กลางลานต้นไม้นั้นดูแปลกประหลาดใบของมันเปล่งแสงสีเขียวอ่อนราวกับเรืองแสงในความมืดบนต้นไม้มีผลสีทองสุกงอมหลายลูกแขวนอยู่บนกิ่งอย่างงดงาม ต้นไม้นี้คือต้นไม้แห่งชีวิตมันเป็นหัวใจของหมู่บ้านเราหมาป่ากล่าวขณะที่แก้วยืนมองต้นไม้ด้วยสายตาประหลาดใจ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับฉันแก้วถามน้ำเสียงของเธอเต็มไปด้วยความสงสัย หมาป่าหันกลับมามองเธอด้วยดวงตาที่แฝงความอบอุ่นเจ้ามีบางอย่างที่ไม่เหมือนใครเจ้ารู้สึกได้ไหมตั้งแต่เจ้าก้าวเข้ามาที่นี่ต้นไม้นี้เปลี่ยนไปใบของมันเขียวสดขึ้นและผลของมันดูสุกงอมกว่าเดิม แก้วมองต้นไม้อีกครั้งและเริ่มสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงนั้นจริงๆเธอยังไม่เข้าใจแต่ในใจลึกๆเธอรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ลองแตะต้นไม้นี้สิหมาป่าพูดพร้อมกับพยักหน้าให้ แก้วลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะยื่นมือไปสัมผัสลำต้นของต้นไม้ทันทีที่มือของเธอสัมผัสลำต้นนั้นใบไม้ทั้งหมดก็เรืองแสงสว่างจ้าลำต้นของต้นไม้เหมือนมีชีวิตชีวาขึ้นมาและผลสีทองก็เริ่มส่องประกายแวววาว ผู้คนในหมู่บ้านที่มองอยู่ต่างพากันตื่นเต้นและพูดคุยกันเสียงดังบางคนร้องว่าเธอคือคนที่เรารอคอย นี่มันเกิดอะไรขึ้นแก้วถามเสียงสั่นเธอรู้สึกถึงพลังที่ไหลเวียนอยู่ในร่างกาย หมาป่ายิ้มและตอบว่าเจ้ามีพลังที่สามารถฟื้นฟูธรรมชาติและช่วยรักษาสิ่งที่ถูกทำลายได้พลังนี้เป็นของเจ้ามาตั้งแต่เกิดแต่เจ้าจะต้องเรียนรู้ที่จะใช้มันเพื่อสิ่งที่ดี แก้วยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นหัวใจเต้นแรงเธอไม่เคยคิดเลยว่าตัวเองจะมีสิ่งพิเศษเช่นนี้ความรู้สึกกลัวและสงสัยเริ่มถูกแทนที่ด้วยความตื่นเต้นและความหวังเธออยากรู้ว่าพลังนี้จะพาเธอไปพบอะไรอีกในโลกที่กว้างใหญ่ใบนี้ แก้วใช้เวลา 2-3 วันในหมู่บ้านลึกลับนั้นเพื่อเรียนรู้พลังพิเศษของเธอผู้คนในหมู่บ้านต่างช่วยกันสอนวิธีใช้พลังของเธอในการฟื้นฟูธรรมชาติและแก้วก็เริ่มเข้าใจถึงความสำคัญของพลังที่เธอมี แต่ในคืนหนึ่งขณะที่แก้วกำลังฝึกสมาธิเพื่อเชื่อมต่อกับพลังธรรมชาติเสียงลมแรงผิดปกติดังขึ้นรอบหมู่บ้านผู้คนในหมู่บ้านต่างวิ่งออกมาดูด้วยความตกใจท้องฟ้าที่เคยสว่างด้วยแสงดาวกลับมืดสนิทราวกับถูกปกคลุมด้วยม่านหมอกสีดำ เธอกลับมาแล้วเสียงกระซิบของผู้เฒ่าคนหนึ่งดังขึ้น แก้วหันไปมองผู้เฒ่าด้วยความสงสัยใครกลับมาคะ แม่มดแห่งป่าผู้ที่คอยขโมยความสุขและความสงบของหมู่บ้านเราผู้เฒ่าตอบน้ำเสียงสั่นเครือ ก่อนที่แก้วจะถามอะไรต่อจู่ๆเสียงหัวเราะเย้ยหยันก็ดังก้องขึ้นในอากาศ เสียงนั้นแหลมเล็กแต่ทรงพลังราวกับกำลังเจาะลึกเข้าไปในจิตใจของทุกคน ใครกล้าต่อต้านข้าในดินแดนนี้ เสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้งพร้อมกับเงาร่างของหญิงในชุดสีดำที่ปรากฏตัวกลางลานกว้างดวงตาของเธอเป็นสีแดงวาววับและไม้เท้าที่เธอถืออยู่เปล่งประกายแสงมืดมน แก้วยืนมองด้วยความตกตะลึงแต่คนในหมู่บ้านต่างพากันถอยห่างด้วยความกลัว ข้าจะไม่ปล่อยให้เจ้าเอาความสุขของพวกเขาไปอีกเสียงของแก้วดังขึ้นพร้อมกับก้าวเดินออกมาข้างหน้า แม่มดหัวเราะเบาๆเจ้าคิดว่าเด็กสาวตัวเล็กๆอย่างเจ้าจะทำอะไรข้าได้ แก้วรู้สึกถึงพลังในตัวที่เริ่มไหลเวียนเธอรวบรวมความกล้าและยื่นมือออกไปต้นไม้ใหญ่รอบลานกว้างเริ่มเคลื่อนไหวใบไม้เปล่งแสงสีเขียวสดและรากไม้เริ่มเลื้อยขึ้นมาจากพื้นราวกับธรรมชาติกำลังตอบสนองต่อพลังของเธอ แม่มดขมวดคิ้วด้วยความไม่พอใจ เธอยกไม้เท้าขึ้นและพลังมืดพุ่งตรงมาหาแก้วแต่รากไม้ที่เลื้อยขึ้นมาสร้างกำแพงปกป้องแก้วเอาไว้ ธรรมชาติจะไม่ยอมให้เจ้าเข้ามาทำลายอีกต่อไปแก้วตะโกนพร้อมกับใช้พลังของเธอสร้างเถาวัลย์หนาแน่นเข้ามาล้อมรอบแม่มด การต่อสู้ระหว่างแสงและความมืดเริ่มต้นขึ้นและแก้วรู้ว่านี่คือบททดสอบสำคัญที่จะพิสูจน์ว่าเธอคู่ควรกับพลังนี้หรือไม่ รากไม้และเถาวัลย์ที่แก้วสร้างขึ้นยังคงเคลื่อนไหวปกป้องเธอจากพลังมืดของแม่มดแม้พลังของแม่มดจะแข็งแกร่งแต่ธรรมชาติก็ไม่ยอมให้ถูกทำลายง่ายๆแก้วยืนอยู่กลางลานอย่างมั่นคงพยายามใช้สมาธิและพลังใจควบคุมธรรมชาติรอบตัว เจ้าไม่มีทางชนะข้าแม่มดตะโกนอย่างกราดเกรี้ยวก่อนจะปล่อยคลื่นพลังมืดอีกครั้งคลื่นนั้นกระทบกับกำแพงรากไม้จนเกิดเสียงดังสนั่น แก้วสูดลมหายใจลึกเธอรู้ว่าการใช้พลังธรรมชาติเพียงอย่างเดียวอาจไม่พอ เธอจำคำที่หมาป่าเคยบอกได้ว่าพลังที่แท้จริงของเธอไม่ได้อยู่ที่ความสามารถพิเศษเพียงอย่างเดียวแต่อยู่ที่ความกล้าหาญและความเมตตาที่เธอมี แม่มดทำไมเจ้าต้องขโมยความสุขของคนอื่นแก้วถามเสียงดังดวงตาของเธอจ้องตรงไปที่แม่มด แม่มดชะงักเล็กน้อยก่อนจะหัวเราะเย้ยเพราะข้าถูกลืมถูกทอดทิ้งในป่านี้มานานปีข้าต้องการเพียงสิ่งที่ข้าขาดหายไป แก้วมองเห็นความเศร้าในดวงตาของแม่มดที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความโกรธเธอตัดสินใจทำสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดแทนที่จะต่อสู้เธอยื่นมือออกไปข้างหน้า เจ้าคงเจ็บปวดมากแต่การขโมยความสุขของคนอื่นไม่ได้ช่วยเติมเต็มหัวใจของเจ้าหากเจ้ายอมปล่อยความโกรธนี้ไปข้าจะช่วยเจ้าค้นหาสิ่งที่เจ้าขาดหาย แม่มดหยุดนิ่งดวงตาสีแดงที่เคยดุร้ายเริ่มอ่อนลงเธอมองแก้วด้วยความสับสนเจ้าคิดว่าคำพูดของเด็กน้อยอย่างเจ้าจะเปลี่ยนอะไรได้ แก้วยิ้มบางๆข้าขอแค่โอกาสเจ้าสามารถทำลายข้าได้ในตอนนี้แต่ลองเชื่อใจข้าสักครั้งเถอะ พลังของแม่มดเริ่มสงบลงไม้เท้าของเธอที่เปล่งแสงมืดมนเริ่มจางหายแม่มดค่อยๆลดมือลงก่อนจะนั่งลงกับพื้นอย่างหมดแรง ผู้คนในหมู่บ้านที่หลบซ่อนอยู่เริ่มออกมาจากที่กำบังพวกเขามองภาพนั้นด้วยความไม่อยากเชื่อสายตาแก้วเดินเข้าไปใกล้แม่มดก่อนจะยื่นมือไปหาเธออีกครั้ง เจ้าจะไม่โดดเดี่ยวอีกต่อไปข้าสัญญา น้ำตาเริ่มไหลออกมาจากดวงตาของแม่มดเธอจับมือแก้วไว้เบาๆและในขณะนั้นเองต้นไม้ใหญ่ในลานกว้างก็เปล่งแสงสีทองไปทั่วหมู่บ้านราวกับธรรมชาติกำลังเฉลิมฉลองการคืนดีกันระหว่างความมืดและแสงสว่าง แก้วรู้ว่านี่ไม่ใช่จุดจบของการเดินทางแต่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการพิสูจน์ตัวเองในโลกที่ยังรอให้เธอช่วยเหลืออีกมากมาย หลังจากแม่มดยอมวางมือและพลังมืดจางหายไปบรรยากาศของหมู่บ้านที่เคยถูกปกคลุมด้วยความกลัวกลับมาสดใสอีกครั้งแสงแดดยามเช้าค่อยๆส่องผ่านต้นไม้ใหญ่เหนือหมู่บ้านเผยให้เห็นสีเขียวสดใสของใบไม้ที่เหมือนจะตอบรับกับความสงบสุขที่กลับคืนมา แก้วยืนอยู่กลางลานกว้างล้อมรอบด้วยผู้คนในหมู่บ้านทุกคนต่างจ้องมองเธอด้วยสายตาชื่นชมและขอบคุณบางคนยิ้มให้เธอบางคนยกมือขึ้นทักทายและบางคนถึงกับก้มศีรษะแสดงความเคารพ เจ้าทำให้เรารู้สึกปลอดภัยอีกครั้งผู้เฒ่าคนหนึ่งเดินเข้ามาพูดน้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความอบอุ่น แก้วรู้สึกเขินอายเล็กน้อยเธอไม่เคยคิดว่าตัวเองจะเป็นที่ยอมรับเช่นนี้ข้าแค่ทำสิ่งที่ควรทำค่ะพวกท่านต่างหากที่มอบพลังใจให้ข้า เด็กๆในหมู่บ้านวิ่งเข้ามาล้อมรอบแก้วบ้างก็ดึงเสื้อของเธอบ้างก็จับมือเธอพี่สาวเก่งจังเลยเด็กคนหนึ่งพูดพร้อมยิ้มกว้าง จากนี้ไปเจ้าคือครอบครัวของเราหญิงคนหนึ่งพูดขณะเดินเข้ามาพร้อมกับคนอื่นๆทุกคนพยักหน้าเห็นด้วยบางคนถึงกับหลั่งน้ำตาแห่งความยินดี แก้วรู้สึกอบอุ่นในหัวใจความรู้สึกโดดเดี่ยวที่เธอเคยมีในอดีตถูกแทนที่ด้วยความรักและการยอมรับที่เธอไม่เคยได้รับมาก่อน ชาวหมู่บ้านช่วยกันจัดงานเฉลิมฉลองเล็กๆเพื่อขอบคุณแก้วพวกเขาร้องเพลงและเต้นรำรอบกองไฟกลางลานบางคนเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับอดีตของหมู่บ้านขณะที่คนอื่นๆแบ่งปันผลไม้และอาหารให้แก้ว ในขณะนั้นเองแม่มดที่เคยเป็นศัตรูของหมู่บ้านเดินเข้ามาใกล้เธอไม่ถือไม้เท้าอีกต่อไปใบหน้าของเธอดูอ่อนโยนและสงบ ข้าขอโทษแม่มดพูดเบาๆเสียงของเธอสั่นเล็กน้อย แก้วยิ้มให้เธอทุกคนสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ ผู้คนในหมู่บ้านพยักหน้าและยิ้มให้แม่มดราวกับแสดงให้เห็นว่าพวกเขาพร้อมให้อภัย ในคืนนั้นแก้วนั่งมองดวงดาวพร้อมกับความรู้สึกใหม่ที่หลั่งไหลในใจเธอเธอไม่ใช่เด็กหญิงที่โดดเดี่ยวอีกต่อไปตอนนี้เธอมีครอบครัวมีบ้านและมีหน้าที่ที่เธอต้องทำต่อไปในโลกที่กว้างใหญ่ใบนี้ ในวันที่ฟ้าครึ้มและแสงแดดยามเช้าส่องลงมายังหมู่บ้านลึกลับแก้วนั่งอยู่บนม้านั่งไม้กลางลานกว้างพื้นดินรอบๆเต็มไปด้วยดอกไม้หลากสีที่บานสะพรั่งขณะที่เด็กๆวิ่งเล่นและหัวเราะกันไปมาเสียงเพลงและเสียงรอยยิ้มของผู้คนทำให้หมู่บ้านเต็มไปด้วยชีวิตชีวา ชีวิตใหม่ของแก้วในหมู่บ้านนี้เต็มไปด้วยความสุขและความรักทุกคนที่นี่ล้วนยินดีต้อนรับเธอและแม้ว่าเธอจะไม่ได้เป็นคนในครอบครัวแท้ๆแต่พวกเขาก็รักและปฏิบัติเหมือนเป็นหนึ่งในครอบครัวเดียวกัน ทุกวันแก้วช่วยผู้คนในหมู่บ้านทำงานต่างๆเช่นการดูแลสวนการปลูกต้นไม้และช่วยสอนเด็กๆให้เข้าใจถึงธรรมชาติและวิธีการใช้พลังในการรักษาแก้วเริ่มเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับพลังของตัวเองว่าไม่เพียงแค่ฟื้นฟูธรรมชาติแต่ยังสามารถรักษาผู้คนจากความเจ็บปวดและบาดแผลทางใจได้ด้วย เธอใช้เวลาร่วมกับผู้เฒ่าของหมู่บ้านที่สอนให้เธอเข้าใจเกี่ยวกับวิถีชีวิตและประเพณีของพวกเขาแก้วรู้สึกถึงความอบอุ่นที่ไม่เคยรู้จักมาก่อนในชีวิตของเธอแม้กระทั่งการนั่งทานอาหารร่วมกันในตอนเย็นทุกคนต่างแบ่งปันเรื่องราวและความฝันของตนเอง แม้ว่าในบางครั้งแก้วยังคงคิดถึงบ้านเด็กกำพร้าที่เธอจากมาแต่เธอก็รู้ดีว่าเธอไม่สามารถกลับไปที่นั่นได้เพราะที่นี่ในหมู่บ้านลึกลับแห่งนี้เธอได้รับความรักและการยอมรับที่เธอไม่เคยมีมาก่อน ในช่วงค่ำแก้วมักจะเดินออกไปข้างนอกหมู่บ้านไปยังทุ่งหญ้าก้มมองดวงดาวที่ส่องแสงบนท้องฟ้าสะท้อนถึงความสงบและความสุขที่เธอได้รับจากชีวิตใหม่นี้ ขอบคุณที่ให้โอกาสข้าได้เริ่มต้นใหม่แก้วมักจะพูดกับตัวเองในเวลานั้นรู้สึกขอบคุณที่เธอไม่ต้องเผชิญกับความเจ็บปวดอีกต่อไป และในที่สุดแก้วก็พบว่าเธอไม่ต้องการอะไรอีกแล้วนอกจากที่จะใช้ชีวิตในที่ที่เต็มไปด้วยความรักความสุขและการยอมรับจากคนรอบข้าง ในคืนหนึ่งขณะที่เธอนั่งมองแสงดาวที่สาดส่องลงมายังหมู่บ้านแก้วรู้สึกถึงความอบอุ่นและความสุขที่ล้อมรอบตัวเธอเธอหลับตาลงและปล่อยให้ลมเย็นๆพัดผ่านเส้นผมของเธอเธอรู้ว่าที่นี่คือที่ที่เธอควรจะอยู่ที่ซึ่งเธอได้ค้นพบความหมายของคำว่าบ้านใหม่และครอบครัวแท้จริง ที่นี่คือชีวิตใหม่ของข้าขอบคุณที่ให้ข้าได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวนี้แก้วกระซิบเบาๆกับตัวเองพลางยิ้มอย่างอบอุ่นและรู้สึกขอบคุณในทุกสิ่งที่เธอได้รับ และด้วยหัวใจที่เบิกบานแก้วหันกลับไปมองบ้านใหม่ของเธอหมู่บ้านลึกลับที่ไม่เคยกลับไปบ้านเด็กกำพร้าอีกเลย